ภัยร้ายแรงที่สุดแต่กลับถูกปกปิดมากที่สุด เพราะสื่อมวลชนไทยครับ พอพอพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์ทำความดีไปช่วยกันปกปิด พอภัยจากกบฏมุสลิมทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไปช่วยกันปกปิด มันก็เลยเกิดความ ได้ใจฮะใช้ความรุนแรงได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาหลายสิบปี ถามว่า หลักฐานมันก็เห็นกันอยู่ทนโทษ คำสอนอัลกุรอานแปลเป็นไทยออกมาแล้วไม่ว่าจะฉบับไหนมันก็เห็นกันอยู่ทนโทษ แม้กระทั่งคนที่ไป นะครับ แจ้งความผมไว้ที่สตูล นะครับว่าผมเอาข้อความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะให้ผมไปที่ทางภาคใต้ให้ได้ ก็เคยหลุดพูดไว้เอง เรื่องคำสอน ว่ามีปัญหา อยากให้มีการแก้ไข แต่ด้วยการที่ว่ากลัวว่าจะถูกเปิดเผยมากและจะเสียหน้าหรือยังไงไม่ทราบ ต้องพยายามปิดปากผมไม่ได้ต้องให้ผมไป ในพื้นที่ และทราบว่ามีหน่วย ซุ่ม ที่เตรียมงานเล่นงานผมอยู่ทางใต้ไว้ ท่านผู้ชมครับ การโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายอิสลามไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยมันมีทั่วโลก หลักฐานเราก็มีฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่อยากจะแจ้งว่าอปส ผมเองพอดีขอเอาชีวิตถวายเป็นพุทธบูชา ได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วฮะว่า ก่อนที่จะต้องลงใต้รอบนี้ ผมขอทำภารกิจสำคัญให้สำเร็จ ภายในเดือนนี้ นั่นคือ การยื่นเอกสารให้กับฝ่ายความมั่นคงของไทยฮะ ให้กับหน่วยงานที่สำคัญที่สุด ได้มีข้อมูล ได้นำหลักฐานต่างๆที่สำคัญที่สุด พร้อมทั้งข้อเสนอแนะดีๆเพื่อให้ เป็นไปตามนโยบายของฝ่ายความมั่นคงว่า ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนหน้านี้ นโยบายที่ทำอยู่ ไม่สำลิดผลฮะ ยังเกิดการก่อการร้ายอย่างต่อเนื่อง จึงต้องหาวิธีใหม่ๆจะต้องไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะตรงกับสิ่งที่อปสได้มีข้อมูลหลักฐานต่างๆเพื่อให้ ฝ่ายความมั่นคงได้มีข้อมูลสำคัญ ตอนนี้เรามีหลักฐานใหม่หลายเรื่องมากครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงเป็นกัน พอดีจะไม่ถอยฮะ จะไม่รอ ว่าต้องไปภาคใต้เสร็จก่อน แล้วค่อยกลับมายื่นเอกสารให้ฝ่ายความมั่นคง ขอทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ตรงนี้ ผมจึงต้อง ขอให้แจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบ วันนี้ ตรงกับวันจ่ายของทาง เทศกาลตรุษจีน บางคนก็ไปซื้อ เป็ดซื้อไก่ซื้ออะไรต่างๆนะครับมาไหว้ แต่ เนี่ยครับมันก็พยายามสกัดที่ TikTok อีกนะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับ ใครเห็นด้วยว่าจะให้ผมเดินหน้าลุย ยื่นเอกสารให้ฝ่ายความมั่นคงให้สำเร็จก่อน ก่อนจะไปใต้รอบนี้